วล่าสุดไปพัทยาประมาณ100คน นะครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวเมย์ฝากเดฟไปด้วยนะคะเดี๋ยวเมย์จะหนีไปอยู่ลอนดอน
ชิบหายแล้วโปรเจกต์
นะคะเดี๋ยวโปรเจกต์นี้ก็คนนึงไปอยู่แคนาดาคนนึงไปอยู่ลอนดอนนะคะ
ที่บอกวุ่นๆนะไม่ใช่อะไรนะครับกำลังทำวีซ่าอยู่นะ
ของเมย์นี่ น่าจะไปฝั่งอังกฤษค่ะ นะคะก็เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะแยกกัน
ครับ มัน มีโปรเจกต์บ้าโปรเจกต์ไหนวะที่ founder มาพูดอะไรแบบนี้นะ ผมไม่เข้าใจ
ใกล้ใกล้ไปเต็มที่ใกล้ไปเต็มที่แล้วนะคะก็ยังไงเดี๋ยวถ้าโปรเจกต์มันเกิดขึ้นจริงๆอะนะคะก็ฝาก founder ด้วยFT3D อะไรกะ
อืมก็ทีดีอยู่แล้ว
Forex เอาไป ก็จริงๆจริงๆก็หนี <laughs> หนี กลัวโดนจับกุมค่ะต้องรีบ
ก็เนี่ยแหละครับที่หนีคดีนี้แหละฮะ
รีบไป
<laughs> ไม่
ต้องรีบไปก่อน
ไม่ใช่ นี่พวกเราก็จะกลายเป็นโจรให้ได้เนาะ
มีใครมีไอเดียอะไรบ้างไหมอะเกี่ยวกับการ ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ก็เสนอมาได้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มเปิด session สบตาเขาเปิด session กี่โมงพี่สองทุ่มเนาะ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง โอเคค่ะจริงก็
โค้งโค้งสุดท้ายใครมีคำถามอะไรไปทิ้งไว้ในห้อง AMA สบตาเน็กครับ
จริงเล่าให้ฟังว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะเราไปเจอคุณแมนมา ไปเจอคุณแมนที่สบตาคาเฟ่มาค่ะไปดูลาดเรา นะคะก็ คาเฟ่เขาน่ารักดีไม่รู้มีใครเคยไปเปล่าอะ นั่งรถไฟฟ้า BTS ไปลง station จำชื่อ station ไม่ได้ตรงสะพานใหม่ นะคะแล้วก็เดินไปหน่อยหนึ่งก็ถึงแหละ คาเฟ่เขาน่ารักอ่ะเป็นแบบ เขา minimal อะ contemporary minimal นะคะขาวๆไม้ๆอะไรเงี้ยน่ารักเผื่อใครวันเสาร์อาทิตย์คือคักเป็นพิเศษเพราะเขาก็มีกิจกรรมวนไป วนไปจัดวนไป meeting meet up กัน เหมือนเขาทางคุณแมนเขาก็อยากจะสร้าง ให้สบตาคาเฟ่เขาเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของการไปเจอกันของ community เดี๋ยวอาจจะมีนัดกันไปเจอกันที่สบตากันบ้างอะไรเงี้ยเชื่อมสัมพันธไมตรีก็ดีนะคะ จำใจความได้แค่ขาวๆ หืมพูดถึงอะไรคะ คุณทีทีทีบอกว่าจำใจความได้แค่ขาวๆจับใจความ กำแพง เดี๋ยว นี่เราออกทะเล
เห็นอะไรขาวๆไม่ได้เพราะเนี้ย
ไปไหน แกด้วยปะ
ไม่ได้
กำแพงที่ร้านขาวอ๋อ กำแพงที่ร้านขาวโอเค อ่ะ คุณสิทธิพล เผื่อว่าจะ wrap up ใดๆเชิญเลยนะคะ
ครับ ก็ได้นะ จริงๆเดือนหนึ่งแบบสัก 2-3 เดือนจะมาจัดแบบ AMA สักครั้งหนึ่งก็ได้นะ AMA แบบถามเราอะไรเงี้ย ความจริง AMA โปรเจกต์ ก็มีอยู่แล้วใช่ไหมเป็นใน town hall แต่ว่า AMA ที่แบบถามเรื่องอื่นอะไรเงี้ย จัดด้วยก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบให้ครับ อาจจะสัก2 เดือนครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย2 เดือนมันก็คือขับลิงเผือก4 ครั้งเราก็จัด AMA สักครั้งหนึ่งประมาณนี้แต่ครั้งหน้าถ้าเกิดใครมี คำถามอะไร มีหัวข้ออะไรที่แบบอยากจะแนะนำนะครับ มา เดี๋ยวเราตั้งกระทู้ในฟอรัมแล้วให้มาแนะนำดีกว่า
เฮ้ยไม่อยากรู้ว่าพี่เนย ถ้าเป็นไลฟ์สมมติอย่างคลับลิงเผือกอะไรเงี้ยเรา verify คนที่จะเข้ามา คุยกันในคลับยังไงอะสมมุติว่าถ้าเราจัด session ที่มันเป็นสำหรับเฉพาะสมาชิกหรือเฉพาะสมาชิกที่
ที่ถือลิงอะเหรอ
ถือลิงและเป็น partner กับเราอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะ verify เขายังไงให้การในการเข้าห้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่ ทุกคนจะต้องมีแค่เหมือนแบบ
มีฟิลเตอร์
ทุกคนอ่ะทุกคนจะต้องมี
ในห้องมีฟิลเตอร์อยู่
holder ที่เป็นตั๋ว ticket
อย่างห้องเนี้ย เป็นห้องที่ใครก็เข้าได้ใช่ป่ะแต่มีห้องหนึ่งชื่อว่า Holder Chit Chat จะมีเฉพาะคนที่เป็น Holder เท่านั้น ที่
ที่ ขอที่กินเมื่อกี้
ไม่ทันละ
อืม
ก็มี Holder Chit Chat ที่เฉพาะคนที่เป็น Holder เท่านั้นที่สามารถเข้ามาห้องนั้นได้อะไรเงี้ย มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วถ้าเรื่อง ticket เดี๋ยวมีวิธี verify ให้ไม่ใช่ปัญหา
น้องเขายังทวิตไหมช่วงนี้ไม่ได้ตามเลยไม่ได้ตามเหมือนกันค่ะไม่
ไม่ ได้ทวีตแล้วครับ
เห็นเลยอืม
เพราะว่าตอนครั้งล่าสุดก็คือ เราก็ เกรงใจ ช่างภาพอะไรเงี้ยครับกลัวว่าจะแบบ
อืม อืม
เรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็เลยแบบบอกไป ลอยๆในห้องฝัดไทยไปแล้วก็ เจ้าตัวไม่รู้เป็นใครนะครับยังไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นใครแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นหลักเราไม่ได้ต้องการหาว่าเป็นใครแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้โพสอะไรอีกเลย
อืมอืม
แต่ก็ขอบคุณมากเราว่าก็คนกันเองนั่นแหละไม่รู้ใคร แต่ก็ขอบคุณมากที่แบบช่วยโปรโมทคือมันช่วยสร้างกระแสอะไรหลายๆอย่างได้มากเลยนะ ก็ ช่วยได้เยอะเลยแต่ก็เสียดายแหละเดี๋ยวเราว่าดีไม่ดีเดี๋ยวเรามาจัดทริปถ่ายรูปนางแบบ แล้วก็เอามาโพสต์อย่างนี้ก็ได้นะ
ซอฟมาก่อนเลยนะ รู้เลยนะไอคนที่แบบรีบตอบจัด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 
กูว่า
พ่อบ้านออกตัวแรงเนาะเนี่ยพ่อบ้านตัวแรง ล่าสุดผมเห็นสีพาสเทล
ครับครับครับ ครับ
เรื่อง จัดทริปถ่ายรูปนางแบบไปจัดกันเองนะคะ event manager ไม่ทำให้นะคะบอกก่อน ไม่ว่างค่ะ ตอนนี้จะ ต้องทำวีซ่าไปลอนดอนนะคะช่วงนี้ไม่ว่างจริง
อือหือทุกคนพร้อมเหลือเกินนะแต่ละคน
เอาในแบบพี่เดียวพี่หมูพี่ซอฟ เอ้ยโปโปเซ่น่ารักนะเว้ยบอกก่อน วันอาทิตย์จะได้เจอโปโปเซ่ตัวจริงนะเขาไม่ได้มากันง่ายๆนะเว้ย
โปโปเซ่นี่บินมาจากลำพังเลยนะ
ลำปาง
ลำพูน
เออถ้าลำพูนมันจะตลกปะล่ะ
มันต้องตลกตั้งแต่ลำพังแล้ว
ไม่อะลำพังไม่ตลกอะ
โอเคโทษทีฮะ
เห็นหน้าแกฉันก็พังมากละ
โอเคถ้างั้นจริง เดี๋ยว wrap up วันนี้ก็น่าจะควรกับเวลาละก็กลายเป็นเนื้อหาวันนี้กลายเป็นมา
ลำบากลำบน
AMA แทนนะครับแต่ว่าก็น่าจะได้ประโยชน์คิดว่า work แหละ work แหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ตอบจุดประสงค์ของ ขับลิงเผือกของเรากันอยู่ดีเนาะ
เพชรพิมพ์ซิว่าพี่เนยอายุเท่าไหร่
ยังไม่ตอบครับตอบจุดประสงค์ของขับลิงเผือกเราอยู่ดีถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ อันนั้นก็ใกล้เคียงวะก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ครั้งถัดไปก็อยากจะให้คนอื่นมาพูดมากกว่านี้อ่ะ เออ ดังนั้น
ก็หนูบอกแล้วไงว่าบางทีอ่ะเราศึกษาไปด้วยกันซึ่งพอมาถึงจุดหนึ่งอ่ะเราก็อาจจะต้องยอมรับว่าแต่ละโปรเจกต์ nature ของเขาไม่เหมือนกันอ่ะคือพอ ถามไอเดียของทุกคนเนอะว่าแบบโปรเจกต์เนี้ยส่วนมากเขาเข้ามาเพราะว่า ก็ follow dev เนอะเพราะฉะนั้นอ่ะพอการมา follow dev เสร็จอ่ะ nature ของคนที่เข้ามาฟังอ่ะเขาก็อาจจะอยากฟัง มากกว่าอาจจะอยากแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย บางคนเราไม่สามารถไม่ใช่บางคนหรอกทุกคนแล้วกันเราไม่สามารถที่จะไปแบบ force ให้เขาเปิดไมค์มาพูดเพราะว่าในเรื่องของความเป็น ส่วนตัวเนอะบางอย่างเขาก็ confidential อย่างแบบอยู่บ้านมีลูกอยู่กับลูกเดี๋ยวลูกได้ยินเสียงหรืออะไรประมาณนี้เขาอาจจะไม่สะดวกพูดก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ แต่ที่สำคัญอะที่อยากได้อะก็คือ อยากได้ feedback ค่ะว่าแบบ จริงๆ พอเข้ามาเรียนรู้ใน commu เนาะมันก็จะมีเรื่อง อยากจะทำให้ commu แบบได้รับเรื่องของประโยชน์เรื่องอะไรพวกเนี้ย ยังไงมีข้อคิดเห็น feedback ต่างๆดีไม่ดีอะไรเงี้ยมาโพสต์กัน
อืม
อะไรนะพี่มอมอเตรียมเปิดตี้ดื่ม
ตี้ อืม